เอาล่ะครับก็สวัสดีเพื่อนๆสาวก Cabal Mobile ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการเล่นแบบ โค้ด beta นะครับที่เขาเปิดให้บริการเล่น 5 วันน่ะเราจะเล่นยังไงให้ตามเพื่อนทันนะครับเราจะ ซื้อของอะไรบ้างและเพชรที่เขาแจกมาเราจะใช้อะไรได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง EmiieRest Channel ด้วยนะครับไปกันเลยครับเดี๋ยวยังไงผมจะ อธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับก็คือตอนนี้ผมเล่นมาก็เวล87แล้วจริงๆก็ไม่ได้เล่นตลอดหรอกคนเขาก็เวลตันกันไปเยอะแล้ว ทีนี้ในระหว่างกิจกรรมนะครับเขาจะแจกเพชรมาให้เราประมาณ100เพชรนะครับก็คือตรงนี้ผมใช้ไปแล้ว100เพชร คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ซื้อเลยก็คือมาแรกๆเนี่ยถ้าเราตีมอนเนี่ย เราจะตีมอนเบาครับมันก็ไม่เชิงเบามากเพราะว่ามันก็มีอาวุธเวล1แจกมาให้ใช่ไหมแต่คือทีเนี้ยมันมี item ที่ดีกว่านั้นอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสายไหนนะ อันนี้ผมเล่นเป็นเบรดนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูในแพ็กเกจ ของที่จำเป็นจะต้องซื้อก่อนเลยคือ1เลยนะครับขั้นแรกเลยเป็น weapon เป็น weapon นะครับสำหรับสายอาชีพอะไรอันนี้ก็เป็นวอลครับเป็นวิเป็น SS เป็นกาเดเตอร์แล้วก็เป็นอาชีพต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนที่เล่นอาชีพไหนก็เลือกซื้อเลยนะครับ1กล่องนะ1กล่องแล้วก็เป็นอมรนั่นเป็นเสื้อผ้านะครับส่วนผมก็เป็นเบสนะผมก็ซื้อมาแล้ว1กล่อง ถามว่าซื้อมาแล้วเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูพอเรากดใช้ปุ๊บนี่เราจะได้ชุดเซตนี้มา เห็นไหมครับบวกเลือด130บวกแอม4แล้วก็บวก15ด้วยคือทั้งตัวเลยครับเป็นชุดผมใส่เลยแล้วกัน ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปอันนี้ก็คือชุดเซต1เซตนะครับส่วนกล่องเว็บปอนนั้นก็จะเป็นดาบเบรดนะครับผมเอาเป็นดาบเบรด บวก15นะก็ติดตั้งไป ติดตั้งไปทีนี้ก็จะทำให้เรา ตีมอนเคลียร์มอนได้ไวขึ้นนะครับทำภารกิจได้ไวขึ้นและก็จะสามารถทำให้เราจบดันไวแล้วก็ทำให้เลเวลเรา อัพไวเช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปที่จะต้องซื้อก็เป็น อันนี้นะ เห็นไหม Lucky Box ซื้อแตะแค่1ครั้งพอนะครับอย่าแตะเยอะนะผมพลาดแตะไป3ครั้งก็คือมันไม่ขึ้นไงผมก็แตะแตะแตะทีนี้หมดไป30เพชร เสียดายมากครับเห็นเงิน M ของผมไหมข้างบนน่ะ 228.769.313 คือ200กว่าล้านน่ะ มันเยอะเกินไปครับมันเกินความจำเป็นคือกดแค่ครั้งเดียวนะครับมันจะให้มันเหมือนเป็นพอเรากดใช้ปุ๊บเงินมันจะให้เด้งเข้ามาในตัวเราให้เราใช้ โอเคส่วนตัวนี้ก็ซื้อเลยครับ7วัน กิฟวิช CBT คอนเบต้านะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับ บอร์ดเพิ่ม damage เพิ่มพลังโจมตีนะ ก็ซื้อมาไว้ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ได้ 7 วันใช่ไหม อย่าไปกลัวครับแค่ 5 เพชรเอง แล้วก็อยู่ได้ 7 วัน ยังไงเขารี beta ไปเราก็ ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว ก็ซื้อมา 2 อันเลย แล้วก็กดใช้ไปเลยครับ 2 อัน ส่วนอันนี้จะเป็นพวก เอาไว้เพิ่มนะครับ ผูกมัด ID นะ ไว้เพิ่มนี่คือตามนี้เลย Skill EXP Attack Skill M Critical Damage Defense อันนี้ก็ซื้อไป 1 อันนะครับ เพื่อไปใช้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันคืออะไร ตรงนั้น ส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรครับ ตัวนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมไม่ได้ใช้เหมือนกัน คือเก็บเพชรไว้นะ เอาไว้ลงพวกลงดันพวกอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าลงดันถ้าเราไม่มี map pass หรือไม่มีดันเนี่ย เราก็จะใช้ตัวเพชรเนี่ยแหละเข้าดัน นะครับ ส่วนแฟนซีสำหรับใครนะที่ชื่นชอบแฟนซีที่จะใส่แบบนี้ก็ถ้าเป็น blade ก็ซื้อ blade ถ้าเป็นโล่ shield อะไรโอบอะไรก็ดูเอาตามที่ตัวเองชอบ แต่ไม่มีผลอะไรกับพลังโจมตีนะครับ มัน เป็นแฟชั่นเฉยๆนะทำให้สวยงามเท่านั้นนะครับ แล้วก็ costume อันนี้เลือกเอาเลยตามใจชอบว่าเราจะ ใช้ costume อะไรนะครับ ไม่ต้องซื้อเยอะนะ เอาแค่ตัวเองชอบ ส่วนตรงนี้ จะเป็น เห็นไหมการ์ดเปลี่ยนชื่อตัวละครครับ สำหรับใครที่ตั้งชื่อไม่สวยอะไรอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าเปลี่ยนไปก็เดี๋ยวเขาก็รีตัวอยู่แล้วครับ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนเพศนะ เปลี่ยนเพศจากเพศเป็นหญิงชายเป็นหญิงหญิงเป็นชาย ส่วน pet นะครับ สัตว์มีหลายชนิดนะครับ เลือกซื้อเอานะครับ ตามที่ตัวเองชอบ ตัวนี้เป็น รีกับพวกตั้งชื่อสัตว์ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครอยากจะแบบ ตั้งชื่อสัตว์อะไรเงี้ยก็ซื้อได้ ครับ ส่วนตัวนี้ คนที่ไม่รู้อะครับ ก็คือ เก็บเวลไม่ทันเขานี่ไอ้กล่องตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเพิ่มอะไรเห็นไหมพอเราติดตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราใส่บอร์ดเข้าไป เด็กครับนี่ดาบเบสของผมเป็นไง สภาพพอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นมีแสง ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ยังดีนะครับ แล้วก็ ส่วนที่จะต้องไปเอาอีก ส่วนที่จะต้องหามาใส่ตัวละครนะครับ เพื่อให้ได้วิ่งให้ได้ damage มากขึ้นนะครับ ก็มาที่ร้านค้านี้ นะครับสำหรับใครที่ ช่องมันว่างๆนะ ก็นี่เลย crit rate 5% ซื้อมา2วงใส่ไว้ crit damage 5% ซื้อมา2วงแล้วก็มาใส่ไว้นะครับ ซื้อมาใส่ไว้ พวกแหวน Strength Int Dex อะไรอย่างนี้ก็ตามสายเรานะ ถ้าเป็นพวกสายเวทก็ใส่ Int ถ้าเป็นสาย Strength สายโจมตีกายภาพก็ Strength กับ Dex ก็เอาตามที่ตัวเองชอบนะครับ โอเค แล้วก็ เมื่อได้ ของใส่มาประมาณนี้แล้ว ไหนวะ ประมาณนี้แล้ว ทีนี้เราก็ไปหา ต่างหู กับกำไลดูดเลือดนะครับ น่าจะดีที่สุดแล้วนะ น่าจะดีที่สุดสำหรับของแจก สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคเดี๋ยวไปพร้อมกัน ไปครับเมืองไอซ์นะครับอยู่ประมาณตรงนี้นะตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมวาร์ปไปตรงนี้แล้วก็วิ่งไปเอาน่าจะใกล้กว่า ไปวิ่งไป ตรงนี้ส่วนใหญ่เขาจะมาฟาร์มกันนะสำหรับคนที่ อยากจะได้แหวนคริที่ผมบอกอะถ้าดึงจากร้านมันเพิ่ม 5% ใช่ไหมแต่ถ้า drop ตรงเนี้ยเป็นแหวนพวกคริแหวนพวกอะไรเงี้ยมันจะได้ตั้ง 10% แต่คือมัน drop ยากมากเสียเวลา ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้ครับสำหรับเราเล่นแค่ทดลองเล่นเฉยๆ โอเคเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปดูไอตัวที่มีกำไล นะครับเจอแล้วอยู่ไหมไอตัวนี้นะ ตัวนี้ นี่เห็นไหมกำไลตกมาแล้ว1อัน นะครับแล้วมันก็จะเกิดเรื่อยๆนะเราก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ครบ เห็นไหม เนี่ยลิงแหวนมาแล้วเห็นไหม คือเราก็ตีไปจนกว่าจะได้ครบเซตนี้นะครับแล้วก็ใส่ ทำการใส่ไปแล้วทีเนี้ยเวลาเราลงดันเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องเติมเลือดเลยเพราะว่าของบวก15แล้วแล้วก็ damage เราก็ถึงแล้วพอตีปุ๊บ พอตีมอนปุ๊บเนี่ย เลือดที่เราโดนมอนตีไปมันก็จะเด้งกลับเข้ามา สู่ตัวเราเหมือนเดิมครับทำให้เราตายยากนะครับเวลาโดนลุมโดนอะไรเงี้ยจะเป็นเซตดูดเลือด โชว์ท่า skill G ไปที โอเคเป็นไงครับ อีกอย่างหนึ่งครับการตั้งค่านะสำหรับใครที่แบบว่าอุ้ยกระเป๋าเต็มเก็บอะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ Option พอเข้าไปที่ Option เสร็จปุ๊บ ให้เรามาที่ ฟังก์ชัน Auto มาดูครับถ้าเราเก็บทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ พอเราเก็บทั้งหมดปุ๊บมันเก็บปุ๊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 บดูดิ ดูมันเก็บหมดเลยเห็นไหมมันเก็บอัตโนมัติเลย นี่ ดู เนี่ยมันรกครับมันทำให้รกแล้วเรา ของมันเกะกะ ให้เลือกเป็นแค่ประมาณ normal นี่ไม่ต้องนะครับให้เลือกประมาณ normal นี่จะเป็น พวก ที่เวลาเราตีบอสหรือว่าตีมอนตัวพิเศษเนี่ยมันจะทำให้ ของ2รูตกที่ติดออฟมาด้วยก็คือมันก็ไม่ดีเท่าอันที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้นะครับก็มาติ๊กไว้ที่อันนี้พอ เก็บพวกหินพวก ของมีค่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว ก็คือเงินเราเยอะขนาดนี้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้แต่ไว้สำหรับแบบเปิดให้เล่นจริงๆนะเปิดให้เล่นจริงๆแล้วก็ ตั้งไว้อย่างเงี้ยมันจะทำให้ของเราไม่รก โอเคครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็น บางทีรำคาญมากบางคนรำคาญจริงๆอยากจะตีมอนตัวภารกิจของเราเนี่ยแต่มันเดินมั่วซั่วเลย เดี๋ยวผมย้ายก่อน อย่างสมมุติเราอยากจะตีมอนตัวเนี้ยที่เป็นภารกิจของเราเนี่ย แต่ตัวเราเนี่ยมันเดินไกลมากมันเดินของมันไปเรื่อยเปื่อย มันเดินไปไม่หยุดใช่ไหม เราก็มีวิธีการอีกวิธีหนึ่งคือ ทำตามผมนะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ option นี่ครับการต่อสู้อัตโนมัติกำลังตั้งค่าช่วงการค้นหาให้เราตั้งที่ปัจจุบันนะถ้าเกิดแบบมอนมันเกิดอยู่แค่ตรงเนี้ยเราเปิดไว้แค่ตรงนี้ เนี่ยพอมอนมาใกล้ๆเราเนี่ยมันถึงจะตีทันเขาในช่วงเวลาที่คนเล่นเยอะขนาดเนี้ยคือมันต้องแย่งกันตีแล้วทีนี้เราตีไม่ทันเขาอะทำให้เรา ภารกิจเราไม่เสร็จสักที quest เราก็เดินช้าทำให้เราเวลช้าไปด้วยนะแต่ถ้าเกิด เป็นไม่ใช่บอสไม่ใช่ quest แบบมอนพิเศษเป็นมอนแบบธรรมดาที่อยู่ละแวกใกล้ๆเนี่ยเราก็แค่ตั้งไว้ใกล้ๆไม่งั้นมันจะ พอมันเดินไกลเนี่ยมันจะไปทำให้ไปตีมอนตัวอื่นที่ไม่ใช่ภารกิจของเราทำให้เราเสียเวลาและก็ ภารกิจก็เสร็จช้าอีกเหมือนกัน โอเคผมตั้งไว้ไกลๆเพราะว่าภารกิจผมเสร็จแล้ว ก็ ผมทดสอบมาแล้วนะครับ ระหว่างเก็บเลเวลเองกับทำภารกิจหลักนะครับทำภารกิจหลักจะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวกว่า ก็คือผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนถ้าเกิดจะเล่นก็จำเป็นจะต้องทำภารกิจหลัก ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวทีนี้เลเวลเรามันก็ จะขึ้นเร็วเอง แป๊บเดียวเองครับเอาจริงๆถ้าเล่นแบบจริงๆจังๆก็ ตอนนี้คือมีคนตันเลเวล99แล้วไวมากเลย ทำไมถึงเล่นกันไวมาก ทำภารกิจเนี่ยได้ไหมเราเคลียร์มอนไวตีไวลงดันนี่ก็คือไวมาก เพราะว่าของเรามันโหดแล้วไง ของเรามันเกินที่ว่าแบบ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า เมื่อปิดให้เล่น Closed Beta แล้วเมื่อเล่นจริงแล้วเนี่ย ของพวกเนี้ยมันจะมีให้เราอยู่ไหมอะ ของพวก เนี่ยพวกเนี้ย พวก weapon พวก armor ชุดของดีๆเนี่ยถ้าไม่มีนี่คือเราเวลกันลำบากมากเลย แต่มันก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ต่างคนก็ จะใช้ความสามารถตัวเองในการเล่นในการหาของอะไรแบบนี้ไงแต่แบบนี้ก็คือรับประกันนะแป๊บเดียวตัน ครับแล้ว patch นี้น่าจะตันเลเวล99ด้วย พอตันเลเวล 99 ปุ๊บไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรทำเลยลงดัน ก็ภารกิจก็ทำง่ายๆมันสบายกว่า PC เยอะเลย พอมันตันเลเวล 99 แล้วก็คงจะไม่มีอะไรทำอะครับก็ต้องลงดันหาของอะไรกันไป ตามประสานะครับเผื่อว่าใครจะโชคดีได้ของแรของอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น ส่วนคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากใครชอบ คลิปแบบนี้แนะนำแบบนี้ก็ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้ผมรีวิวอาชีพอะไรหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายมีฟังก์ชันด้วยนี่บ๊ายบายบ๊ายบายอันไหนจุ๊บๆสิ เออ <laughs> โอเคครับ